สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบะหมี่จอมพลัง นะผมมาคนเดียวไม่เท่ครับผมมีสาวสวยคนหนึ่งที่บอกว่าขึ้นชื่อด้านการกินจุกินเยอะครับขอเชิญ chickypie ครับผม ดีใจมากคลิปที่แล้วนะฮะเราเข้าไปอยู่ในลูกโป่งยักษ์ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูครับกดที่ปุ่มไอตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้ครับผม
ตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ปุ่มไอนี่ครับแล้ววันนี้ครับดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมครับผมโอ้พระเจ้า มันคือบะหมี่ที่มีน้ำหนักมากกว่า35กิโลกรัมครับ chickypie
แล้วเราจะกินหมดเหรอคะเนี่ย
โอ้โหต้องถาม chickypie แล้วนี่ครับ35กิโลรู้ไหมจริงๆร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นให้แข่งกันถ้าสมมุติกินทั้งหมดเนี่ยหมดภายใน5นาที
5 นาที
เอาเงินไปเลย 50,000 บาท
ว้าวพี่บี้เราต้องได้แน่เลยค่ะ
<laughs> แต่จริงๆ
ก็พี่บี้กินด้านนี้แล้ว chickypie เอาด้านนี้ไง
อ๋อแต่จริงๆครับที่5นาทีที่เขาบอกเนี่ยมากี่คนก็ได้นะ
เอ้าจริงเหรอ
มากี่คนก็ได้มาเลยขนมาทั้ง ตำบลขนมาทั้งจังหวัดมากิน5นาทีหมดก็เอาไปเลย 50,000ใช่ครับผมแต่วันนี้เรามาแข่งกินกันผมกับ
5 นาทีใช่ไหม
chickypie
โอเคค่ะ
โดยเราจะมีการแบ่งครึ่งไว้ ครึ่งหนึ่ง
โอเค ด้านนี้ของชิคกี้พาย
ใช่ด้านนี้ของผมครับ
โอเค
มีเวลา10นาที
10 นาที
ใช่ครับใครกินหมดก่อนชนะครับผม โอเค chickypie พร้อมใช่ไหมครับผม
พร้อมค่ะ
ขอนาฬิกาครับผมนาฬิกาเอาถุงมือไหม ถุงมือให้ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงก่อนนะเพื่อความปลอดภัย
ใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะ
คนจับเวลาพร้อมนะครับผมทุกคนนับถอยหลังพร้อมกันครับ5 4 3 2 1เริ่มครับผม โห
นี่ขนมจีบ จีบก่อน จีบก่อน
เขาก็ทำ
กินผักเยอะกินผักไข่กุ้งไข่กุ้งไข่กุ้ง
แอลกอฮอล์
กินอะไรไม่ต้องเคี้ยว
ไม่เยอะเหรอ โอ้นี่มิ้วโอ้นี่มิ้วโอ้กัดนิ้ว โอ้
3 นาทีแล้วค่ะ
ตัวเนี่ยผมไข่ไปตั้งเยอะแล้ว อันนี้คือ อ๋อเนี่ยเขาไปคลุกบะหมี่กิน
ผู้ช่วยว่ะเขามีผู้ช่วยเหรอพี่ เป่าเป่า เป่าเป่า ปันมากล้องปัน
มันด่าแขน โอ้ย เป่ากระเด็นโอ้
อร่อยมากค่ะ
ได้ครึ่งทางครับผมผ่านไป5 นาทีมัน หมูอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยครับผม
โหไฟแรงมากอ่ะเนี่ยมีหลายด้วย
ไม่ได้อันนี้หัวร้าน อุ้ย
เต้นย่อยพี่เต้นย่อย
มันต้องอ๋อมันต้องมีเต้นย่อยด้วย โอ้โห เรามาดู ปริมาณที่กินไปครับผม นี่บายเป็นคางทูมมาแล้วครับผม เอาเข้าไปเอากลับเข้าไป มาดูปริมาณที่ผมกินไปครับผม
เดี๋ยวของด้านนี้ของchickypieค่ะ
ต้องขอยอมแพ้ครับกับการกินจุของ chickypie คนนี้ครับสาวน้อยกินจุผู้ชนะของเราวันนี้คือ chickypie โอ้โห วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบะหมี่จอมพลังนะครับที่ให้เรามาแข่งกินกับ chickypie ในวันนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบะหมี่ที่ใหญ่แล้วเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับผม
อร่อยด้วยค่ะพี่บี้
นี่อร่อยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวฝากช่อง chickypie ด้วยครับผม
โอเคค่ะ chickypie กินจุกินโชว์นะคะถ้าใครที่ชอบในเรื่องการกินนะคะก็กด subscribe ตรงนี้ค่ะกระทืบที่หน้า chickypie เลยค่ะ
ฝากเข้าไปกด subscribe ให้chickypie ด้วยครับผมแล้ววันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมกระทืบไลค์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ